หนังสือ Diary of a CEO Podcast โดย Stephen Bartlett เขาได้พูดถึงว่าถ้าคุณอยากเป็น CEO ที่ดี คุณต้องรู้เรื่องพวกนี้ มีอะไรบ้างครับ ข้อแรกเป็นตัวของตัวเอง อย่าพยายามเลียนแบบคนอื่น เพราะผู้คนดูออกว่าคุณมีความสามารถหรือไม่ ข้อ สอง จงมีความซื่อสัตย์ เพราะความซื่อสัตย์ถือเป็นหลักยึดมั่นที่สำคัญที่สุดแม้ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ลำบากมากที่สุดก็ตาม แต่ถ้าหากเรามีความซื่อสัตย์กับคนอื่น พวกเขาก็จะพร้อมที่จะเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็สนับสนุนคุณตลอดเวลา ข้อ สาม จงมีความโปร่งใส เปิดกว้างรับความคิดของผู้อื่น ที่มีต่อธุรกิจและเป้าหมายของคุณ ข้อ สี่ เป็นผู้ฟังที่ดี นี่ถือเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญที่สุดของการเป็น CEO ข้อ ห้า จงมีความเด็ดเดี่ยว คนที่เป็น CEO จะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจที่รวดเร็ว เด็ดขาดและมีความมั่นใจ จะต้องไม่ลังเล ไม่หวั่นไหว หรือหลีกเลี่ยงเมื่อถึงคราวจะต้องตัดสินใจ ข้อ หก มีความรับผิดชอบ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน ข้อ เจ็ด จงเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าปล่อยให้อีโก้ของเราเป็นตัวขัดขวาง หรือทำลายหนทางสู่ความสำเร็จ ข้อ แปด จงมีความอดทน อย่าย่อท้อง่ายๆ เมื่อมีอุปสรรคขวากหนาม มันมาพร้อมกับความท้าทายอย่างมากมาย ที่กำลังขวางเราอยู่ มันคือบททดสอบของเรา อย่ายอมแพ้มันง่ายๆ จงอดทนและเดินหน้าต่อไปข้อ เก้า จงมองโลกในแง่ดี และพร้อมที่จะให้พลังบวกกับคนอื่น ข้อ สิบ ต้องรู้จักตอบแทนผู้อื่น แสดงความขอบคุณต่อผู้คนที่มีส่วนช่วยในการบรรลุเป้าหมายของคุณ อันนี้ก็คือข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ บางส่วนจากหนังสือเรื่อง Diary of a CEO Podcast ที่พวกเราเรียนรู้และทำตามข้อคิดเหล่านี้ การบรรลุเป้าหมายสู่การเป็น CEO ที่ประสบความสำเร็จมากมายที่สุด มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับคุณ